สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนผมมีปัญหาเกี่ยวกับตับ ไม่ทราบว่าตับมีไขมันเยอะ หรือว่าตับมีน้ำตาลเยอะ หรือว่าตับอ่อน หรือว่าตับแก่ หรือว่าตับชำรุดแบบไหน ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆเลยผมไม่มีแรง ทำอะไรนิดหน่อยรู้สึกเหนื่อยง่าย ที่สำคัญอยากจะนอนอย่างเดียว ง่วงนอนอย่างเดียว อยากจะนอน พอนอนแล้วจะดีขึ้นมา พอไม่นอนแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ผมนึกถึงเอนไซม์ยูฟู้ด เอนไซม์ยูฟู้ดช่วยบำบัดเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน อันเนื่องมาจากผมศึกษาเรียนรู้มานาน เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผมจึงนำเอนไซม์ยูฟู้ดตัวนี้มารับประทาน หลังจากนั้นแล้ว ภายในสองอาทิตย์ อาการของผมก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับ ทุกๆอย่างก็จะเป็นปกติ และตัวผมเองก็ดีขึ้น เป็นขอบคุณเอนไซม์ยูฟู้ดที่ช่วยบำบัดอาการของผมได้อย่างยอดเยี่ยม